ของ Honda Scoopy นะครับ มันจะเป็นกรองอากาศแบบเปียกนะครับ อันนี้จะเป็นกรองอากาศเดิมนะครับ ฝั่งที่ฝุ่นเยอะๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกรองอากาศใหม่กันเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำการเปลี่ยนกรอง อากาศนะครับให้กับรถมอไซค์ honda scoopy i นะครับ คันนี้น่าจะประมาณสักปี 2010 2013 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็นี่ครับเป็นโฉมนี้หน้าตานี้นะครับ honda scoopy i นะครับก็มาดูนะครับ กรองอากาศของรุ่นนี้ก็จะอยู่ในส่วนของฝั่งล้อหลังนะครับ สังเกตดูจะมีตรงคันสตาร์ทนะครับแล้วก็จะมี ตัวกรองอากาศนะครับตัวหม้อดำๆตัวนี้นะครับก็จะมีน็อตจับอยู่ มาสัก5-6ตัวนะครับเนี่ยครับจะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัวนะครับ3ตัว ครับ4ตัวนะครับ5ตัวครับตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้เราถอดชุดนี้ออกนะครับเดี๋ยวมาดูกรองอากาศ ที่ผมจะพามาเปลี่ยนกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นกรองอากาศของ Honda แท้นะครับเบิกศูนย์มานะครับ รหัสตามนี้เลยนะครับ ตัวราคาประมาณ150 บาทนะครับ นี่นะครับผ้าของกรองอากาศ ตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปถอดน็อตในส่วนของ6ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมโอเคครับ ออกมาแล้วนะครับผม โอ้โหนี่ครับ ท่านจะเห็นภาพ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ กรองอากาศนะครับมัน สกปรกมากนะครับ ดำแบบ โอ้นี่เลยนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอันนี้ขนาดขับในเมืองนะครับ แต่ว่าประมาณสัก 2-3 ปีนะครับไม่เคยได้เปลี่ยนนะครับมันก็ จะเป็นแบบ สภาพแบบที่เห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยนะครับ ค่อนข้างสกปรกนะครับพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ดูกรองใหม่เปรียบเทียบกันนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับสีเขียวนะครับ ของเดิมมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ ของใหม่นะครับ โอ้นะครับโอเคนะครับ แกะออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่นะครับ สภาพก็สกปรกนะครับตันแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะไม่มีนะฝุ่น นะครับมันจะมีตะแกรงดักไว้นะครับส่วน ฝั่งอากาศเข้านะครับมันก็จะตันนะครับ โอเคนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ให้เราซื้อ นะครับซื้อมาให้ตรงรุ่นนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เอาไปเปลี่ยนกันเลยครับ ก่อนไปเปลี่ยนเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะครับกรองอากาศของ มอไซค์นะครับของ honda scoopy นะครับมันจะเป็นกรองอากาศแบบเปียกนะครับ อันนี้จะเป็นกรองอากาศเดิมนะครับฝั่งที่ฝุ่นเยอะๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกรองอากาศใหม่กันเลยนะครับ ทำไมถึงว่าเป็นแบบเปียกนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือจับให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะมีน้ำๆนะครับเหมือนน้ำมันนะครับนี่ครับ เหมือนน้ำมันที่ชโลมผ้ากรองไว้นะครับเวลาฝุ่นเข้ามา มันก็จะดักจับนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นมันเล็ดลอดออกมาทางด้านตะแกรงนะครับ โอเคนะครับวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับเราก็ มันจะมีอยู่2ด้านนะครับเอาด้านที่เป็นตะแกรงเข้าด้านในนะครับแล้วก็ เอาฝั่งที่เป็นผ้านะครับออกด้านนอกนะครับนี่ครับ ก็จะได้ดังรูปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้เราประกบฝาปิดนะครับ เข้าที่เดิมนะครับผมโอเคนะครับ เอาพลาสติกฝานะครับครอบไปที่เดิมนะครับ ก็ก่อนที่จะครอบก็ให้ทำความสะอาดเจ้าตัว พลาสติกตัวนี้นะครับเอาเศษดินนะครับ ออกให้หมดนะครับแล้วก็จะมีลูกยาง ตัวโอริงนะครับมันป้องกันฝุ่นเข้านะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้จับน็อตเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็กรองอากาศนะครับแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ3 เดือนนะครับ หรือใครที่ ขับในเมืองจริงๆก็แค่ถอดมาเช็คดูความสะอาดก็ได้นะครับถ้ามันไม่สกปรกมากก็ แค่เอามาเคาะๆนะครับ ตัวนี้จะเอาล้างไม่ได้นะครับกรองอากาศแบบ กระดาษตัวนี้มันจะชโลมนะครับ น้ำมันมาแล้วนะครับจะล้างไม่ได้ก็แค่เอาไปเคาะๆเอานะครับ เอาเศษฝุ่นออกนะครับ โอเคนะครับก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการเปลี่ยนกรองอากาศของ Honda รถมอเตอร์ไซค์ honda scoopy i นะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ก็โฉมนี้เลยนะครับ กรองอากาศก็ราคาประมาณไม่เกิน150 บาทนะครับตัวนี้น่า ที่ซื้อมาน่าจะตัวละประมาณ150 บาทนะครับก็สามารถซื้อได้ตามร้านอะไรนะครับขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปหรือใครที่ ไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อจาก Shopee นะครับได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการ เปลี่ยนกรองอากาศมอไซค์ scoopy i ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ